พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้เรื่องเกี่ยวกับร้านค้าออนไลน์ ร้านค้าออนไลน์จะถูกจะแพงต้องแสดงราคาไว้ก่อน ร้านค้าออนไลน์ต้องแสดงข้อมูล สินค้าและบริการ เช่น ราคาสินค้า ค่าบริการ รายละเอียด ค่ามัดจำ หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท และ 4 ข้อที่ต้องมีร้านค้าออนไลน์ขายดีแน่นอน คือ 1. เขียนหรือพิมพ์รายละเอียดสินค้า หรือบริการ 2. ใช้ตัวเลขอาราบิกแสดงราคา 3. ต้องมีภาษาไทยในรายการสินค้า 4. ถ้ามีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ต้องแจ้งควบคู่กับสินค้าหรือบริการ ข้อมูลสินค้าและบริการต้องชัดเจน ครบถ้วน เปิดเผย อ่านง่าย ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ